ติน หลายๆครั้งพี่สาก็หยุดไปบ้าง ไม่ได้ไม่ได้มาเปิดบ้านบ้าง เพราะว่าบางเหมือนรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนนี้ เหมือนจะทำง่ายกว่านี้ไหมคะ รู้สึกตอนนี้จะพูดจะ อะไรลง พอลงไลฟ์ปุ๊บ มีเตือนมาเลยค่ะคำว่าเฮงเฮงแล้วก็ข้างหลังอีกน่ะ สักต้น ไลฟ์สดอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ บอกสวัสดีส่งกำลังใจจ้าน้องสาขอบคุณมากค่ะพี่บุญส่งที่สละเวลามาเป็นกำลังใจให้น้องกำลังยุ่งอยู่ไหมคะ ที่ สี่ห้า สี่ห้าลูก <laughs> ข้าวโพดข้าวเหนียวหน้า มี มีเพื่อนโทรเข้ามาทำธุระพอดีสวัสดีค่ะยายดาค่ะ พอเปิดปุ๊บบางก็เข้ามาเนี่ยค่ะวันนี้เปิดช้า เกือบยี่สิบนาทีแน่ พอยายดาวมาปุ๊บก็มาส่งดวงใจส่งกำลังใจให้เลยขอบคุณมากค่ะคุณสร้อยบอกว่าย่าสร้อยบอกว่าแชร์ได้แต่อย่า มี มีเพื่อนโทรเข้ามาทำธุระพอดีสวัสดีค่ะยายดา เอ ไอ ให้งานมาว่าให้แชร์คลิปไป story บ้าง ให้แชร์คลิป reel ไป story บ้างแล้วก็ให้แชร์คลิปโอมคุณภาษาอังกฤษ <laughs> น่ารัก คุณจักรพงศ์ก็ทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดี ยาซอยบอกมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ <laughs> เอ๊ะ แต่พอพอพูดคำนี้มาพอพูดคำนี้มาก็เห็นเห็นยายดาเพื่อนด้วยแหละ คิดถึงเพื่อนด้วยแหละ อ๋อคุณบุญมาทองเนตรบอกฝนกำลังจะตกครับกำลังใจแล้วค่ะเข้าใจค่ะจากเพื่อนๆเราหลายๆคนเนาะที่บอกว่า อันนี้ก็ก็เท่าเท่าที่ได้ยินมานะคะ อ่าทายจับไม้จับมือกันไปนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเราบางคนก็เพิ่งเข้ามาเนาะจากการที่ว่าบางทีก็ อ่า วิ่งแบบไปบ้านโน้นบ้านนี้เนาะพอพอเนี่ยเพื่อนๆเราทุกคนเลยน้องชมพูนุชนี่เหมือนกัน ทายจับไม้จับมือกันไปนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเราบางคนก็เพิ่งเข้ามาเนาะจากการที่ว่าบางทีก็ อ่ากำลังใจทุกๆดวงตานะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้สาธิตาก็เปิดบ้านช้าไปเกือบยี่สิบนาที มี มีเพื่อนโทรเข้ามาทำธุระพอดี สวัสดีค่ะยายดาว สวัสดีคุณสังวานค่ะ คุณพยัคฆ์ก็สวัสดีครับพี่สา สวัสดีค่ะ นี่น้องชาย พี่สายังอยู่แก่คาห้องอยู่เลย แม่น้องนัตตินอยู่แก่คาห้องยังไม่ได้รับการตั้งค่าเลยค่ะ ยังรออยู่เหมือนเดิม ยายดาได้ยายดาสดยืนยันตัวตนประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ สามสิบ นาทีได้ทักทายมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนาะยืนยันตัวตนคุณมากๆค่ะทำงานไปด้วยก็ยังมีเวลาสละเวลามาเป็นกำลังใจให้กับพี่สาเนาะ เพื่อนๆเราทุก สวัสดีค่ะบ้างขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะยายดาว ก็สา สวัสดีค่ะน้องน้องพรน้องพรทำงานแล้วเกิน <laughs> คุณจักรพงศ์ก็ทักทายคุณคุณพุ่มพวงนะคะ คุณพุ่มพวงก็ทักทายนะคุณพุ่มพวงบอกมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ อันเนี้ย ยายแต่เคยแต่เคยได้ยินยายดาวพูดใช่ไหมคะว่าว่าไม่ให้พูดคำนี้เหมือนกันเพราะยายดาวเคยมีไป อยากจะถามเพื่อนๆว่า แชร์ได้ไหมเพราะว่า เอ ไอ ให้งานมานะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเนาะบางทีน้องชายหน้าตาดีใจดีก็เข้ามาให้กำลังใจพี่สาขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะคนเลี้ยงวัวทำงานอย่างนี้เนาะสาธิตา ขอบคุณมากๆ <laughs> สวัสดีค่ะคนเลี้ยงวัวฟาร์มเมอร์บอกสวัสดีค่ะแวะมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากสวัสดี เอ ไอ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ คุณบุญมาทองเนตรทักทายน้องน้องส้มโซเฟียเนาะ น่าเอ็นดูแกคุณบุญมา กว่าแกจะจำชื่อสาได้คลิปเรียวไปที่สตอรี่ แล้วก็ให้แชร์คลิปเรียวที่มีอยู่ ให้ให้ ให้ลงที่เรียวอีกนะคะทุกวันเนาะเมื่อกี้เข้าไปบ้านย่าสร้อยสาก็ไปคอมเมนต์ถามแต่ย่าสร้อยบอกว่าย่าสร้อยไม่เห็น บางบ้านก็ไม่เป็นไรของสาของสาโดน อ่าที่เคยโดนเตือนมาก็สองคำเนาะเป็นเป็นผัก สวัสดีค่ะ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดีคุณภาษาอังกฤษ <laughs> น่ารัก คุณจักรพงศ์ก็ทักทายดาวก็ก็เล่าให้ฟังอยู่ไม่รู้ว่าเมื่อคืนแล้วเมื่อคืนก่อนเนาะที่ว่า ไม่ให้ใช้คำนี้ ก็สาธิตา ก็จะมาไลฟ์สด ยืนยันตัวตนนะคะ จับให้เรามาเจอกันเนาะขอบคุณมากๆนะคะ คุณประเวศ ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่คนเลยเนาะ น้องส้มโซเฟียบอกทำงานไปด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะน้องส้มโอ้ยน้องส้มเราก็วิ่งวิ่ง คุณชมพูนุชก็ทักทายสวัสดีค่ะ กับคุณบุญมานะคะ วันนี้เปิดช้าเกือบยี่สิบนาที พอดีมีมีขายังไม่ผ่านอีกเหรอคะยังเลยอยู่แก่แล้ว ยังไม่ผ่านเลยค่ะพี่สาตอนนี้ คุณบุญมาทองเนตรทักทายน้องน้องส้มโซเฟียเนาะ น่าเอ็นดูแกคุณบุญมา กว่าแกจะจำชื่อสาดันจากจากน้องโบนะคะ ได้โบนัสอ่ากตมุตามิ คุณสังวานบอกสวัสดีค่ะ คุณสาธิการที่ เอ ไอ ให้เราไปมีปฏิสัมพันธ์อ๋อพี่บุญส่งบอกจ้าต้มต้มต้มอยู่ ส่งข้าวโพดข้าวเหนียวต้มมาให้น้องกินสัก ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่ไม่กล้าคอมเมนต์พี่สาเยอะใช่ไหม <laughs> กลัวโดนกลัวโดนตีมกิจแกก็จะว่าอย่างนี้เนี่ยน่าเอ็นดู น่ารักเนี่ย <laughs> คุณโซเฟียก็ทักทายสวัสดีคุณบุญสวัสดี เอ ไอ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ ได้ ได้มีน้องโบอยู่อย่างเดียว เขาเขายังไม่ปลดบล็อกให้เหรอคะยังเลยค่ะแม่น้องดัน อันเนี้ย ยายแต่เคยแต่เคยได้ยินยายดาวพูดใช่ไหมคะว่าว่าไม่ให้พูดคำนี้เหมือนกันเพราะยายดาวเคยมีคุณเรืองศักดิ์ที่ว่าขึ้นขึ้นบ้านพร้อมสายฝน คุณจักรพงศ์ก็ทักทายสวัสดีคุณประหรือว่าเป็นพ่อสา อ่าทำไม่เป็นหรือว่ายังไงคะคุณชมพูนุชบอกว่าสวัสดีค่ะพี่สาสวัสดีค่ะทำงานมากเลยทั้งทำกับข้าวทำงานทำงานเป็นในโรงงานใช่ไหมคะโรงงานเย็บผ้าอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ มี มีเพื่อนโทรเข้ามาทำธุระพอดี สวัสดีค่ะยายดา ได้ได้เจอกันแล้วนะคะ สรุปแล้วคือมีตัวตนค่ะยืนยันตัวตน <laughs> เพื่อนๆเราเห็นนะคะ ประสบการณ์กับตัวเองมาใช่ไหมคะ ว่าเขาเตือนมา เพราะว่าประสบการณ์ของเพื่อนๆเราแต่เราเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนค่ะ คุณชมพูนุชก็สวัสดีทักทายคุณจักรพงศ์นะคะนี้สาธิตาก็เปิดบ้านช้าไปเกือบยี่สิบนา